สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะ พี่น้องค่ะ โอ้โห พี่น้องเป็นตาเงินบ่พี่น้องค่ะหนูมีคลิป มาปักค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิว่าหนูโปนะคะว่าหันนี่มืดฟ้ามัวดินมา แบบว่าลมแห้งลมมาหมุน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 พี่น้องค่ะ ไปแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ไปแล้ว ตอนนี้หนูกำลัง ไปเบื้องหลังเวทีค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ บ่น่าเชื่อพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่รอดรอดไปแล้วแปลนมิลลินค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่ง บรรยากาศ หลังเวทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา4 โมง ตอนนั้นที่หมุดฟ้าโมดินมามัน 15 นาฬิกา หน่อยๆ พาเบิ่งหลังเวทีค่ะพี่น้อง มันไปแล้ว มันไปแล้ว
เอ้ยมันไปโลด
ไม่หวานหลวงดีค่ะ อันเทิงใหม่สิโลนใส่หัวลูกท่านไหม ลูกท่านไม่โลน
ใส่ชุดพยาบาลนะ
เออนั่นล่ะ
ขอบแม่งค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊หวาน
มาแรกข้าก็จะเตือนของไฟบอก
<laughs> พี่น้อง อหย่างน้อบัดนี้ พี่พ่อเฮา ประยุทธ์ได้ไหมไม่อย่างน้อบัดนี้
เยอะแยะ
คุณพ่อกำลังทำอะไรคะนี่
ขึ้นธง
ขึ้นธง ป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งค่ะพอหยุด มื้อนี้พอหยุดสิขึ้นธงค่ะพี่น้องค่ะ
วันที่อยู่ที่หนูเสื้อกันนี่แหม
พี่น้องบ่ได้เบิ่งง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะตั้งแต่ป๋อมแปมมาอยู่สาวน้อยป๋อมแปมเขาก็เห็น อีพ่อเฮ็ดจ๊ะๆกับมื้อนี้ล่ะ
ธงกระทงเก่า
ขึ้นธงขอฟ้าขอฝน
เพราะมันขอได้โบก
โบกโอ้โบกฟ้าโบกฝนบอกไปทั่วทิศทั่วแดน ขึ้นท่นโบกโบกฟ้าโบกฝนมาหอดว่างอันนี้ไปแล้วค่ะพี่น้อง ว่างหันมาแบบหมุนใส่ไกลเลย มา คิดว่าสิบ่รอดรอดค่ะ จักไปทางไหนเอาบ่มีฝนจักเม็ด
ป้าว่าหันเป็นตาฝนตกอีหลีได้อยากแปะคลิปให้เบิ่งให้
เดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูนะคะ
แม่นก็ไปดูเรียวช่องพ่อกันชัยกับพี่น้องนะเฟซพ่อกันชัยเราลงแล้ว
หมุนใส่ไกลมากเนาะ
นอนรับลูกแดนขึ้นมาว่าบายเอาธงกับนี่
ตาม บ่ได้เห็นง่ายๆเด้อค่ะพี่น้อง
ของหัวลูกอธิษฐานเราว่าสิ่งไหนที่ ไม่ดีขอให้ออกไปในชีวิต
เห็นผมเมี่ยง สภาพของคน
อ้าขังดีเด้อพี่น้องว่าหันเป็นตา ตกบักคักเลย ถือกินตำบักหุ่งจะได้ถือแลนพู้นแหล้ว
พวกอันนี้จังหวัดระยองจนไม่ได้ประกาศเลย
พี่น้องบ่แม่นผ้ายันธรรมดาเดะ ผ้ายันเฉพาะเลย เบิ่งเพิ่นเขียนไว้ พัดโบก
อืม พัดโบก
แม่นค่ะ รุ่นพัดโบก
พัด
พัดโบก
โอ้ลิขสิทธิ์ซ้ำ
สืบพิธีกรรมค่ะเก่าแก่โบราณหมอร้องหมอลำแต่ละวงก็สิมีพิธีต่างกัน บางวงก็ยกธงขาวบางวงก็มีธงเฉพาะแต่ส่วนมากเขาจะเป็นการยกธงโบกฝน
ถามเบ้าตุ้ยสิกูจักดี เบ้าตุ้ยกันนะ อันมีอย่างมาแลนมาเดี๋ยวจะบอกรถเนี่ย ไปยศไปยศรถ
เคยเห็นเคยได้ยินอยู่แต่บ่เคยเห็นอีพ่อเฮ็ดแบบ บ่ได้มายืนเบิ่งแบบนี้ โบกธงพี่น้องค่ะ รุ่นพัดโบก บ่ได้เห็นง่ายๆเดะ ถ้าบ่หยิบไปบ่ออกมาเดะนี่
ตุนพี่แบบ ปกติจะเข้ากูแล้ว อย่างนี้
อืม
ขาด
ที่จริงอ่ะปี ก่อน ก็มาค่ะ ท่วม มาปีนั้นท่วมว่าซั่นมาปีนี้ ขอให้ได้เล่นอย่างแบบราบรื่นพี่น้องค่ะ
เป็นก็เป็นเป็น
มาให้กำลังใจแรงใจผู้จัดตอนนี้
วันนี้ก็เป็น
ฟ้าเริ่มแจ้งแล้วนะคะแต่ว่าก็กันไว้ดีกว่าแก้นะคะ
วันนี้ก็เป็น
FC พอยุทธ
โอ้เรียบร้อยเลยนี่ มาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศ
เดี๋ยวมาเป็นสิแปะคลิปนะคะตอนที่พายุมา
เดี๋ยว คันบ่ได้แปลพี่น้องก็ไปเบิ่งอยู่หน้าเลียวพ่อกันชัยเนาะสถานการณ์มันเป็นตะตกแห้งอีหลี
ทายหัวช่วงนั้นลงคาถาองค์หญิงแบบ
แล่นขึ้นรถพุ่นแล้ว
อาจะเอาอะไรมาเอาเหมือนเนาะ
ป๋อมแปมค่ะ
โอ้ผู้งามเนาะ
เออ
สวยจังเลย
ทาง
น้องว่ามักทุเรียน
สวยจังเลยครับ
มักทุเรียน
เออ ไป
อยากกินมักทุเรียนเด้ว่ะ เขาสิไปไส
เอา แป๊บนึงนะ
ขอเจ้าภาพนะครับ
ครับพี่น้อง
โอเคครับ
ถ่ายคลิปไว้ประมาณเจ้าหน้าที่นี่ สิมาแปลพี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง
นี่พี่น้องมันแจ้งอีหลี
ไม่มีฝนแล้ว แต่ว่าจนมืดแหมมาแบบคักค่ะพี่น้องค่ะมาแบบว่าหมุน หมุนใส่ไก่น่ะหมุนจะว่าอั่น บักม่วงกูลงแบบกูอะแกสิลบใส่หนูนั่งกินตำบักหุ่งอยู่อั่น
อยู่เตียง
อยู่เตียง
ถือจานมาหุงกินกับบ่ทันได้แล้ว
แม่นค่ะ ตอนนี้บรรยากาศไฟเราอยู่ไสล่ะบรรยากาศไฟ
แล้วไปอั่น วัด
อยู่ในวัด แต่ว่านี้เท่ากับอาบได้อยู่เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาเบิ่ง พวกรู้ได้ออกมาจอดรถพี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนแบบว่าถามนี่มันจะติดลิขสิทธิ์กันเลยบ่ได้เข้าไปใกล้ๆค่ะอีพ่ออีแม่ตอนลมมานี่บ่แปมเอาเด้อว่า สิว่าเว้าอั่นเป็นเนาะเดี๋ยวสิมาติดคลิปไว้ ที่แรกว่าสิลงมื้ออื่นเช้าแต่ว่า ไปแล้วค่ะบ่ตกแล้วมืดฟ้ามัวดินมาบ่ตกแล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะคลิปให้ดูนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะคะ อะไรนะ บ๊ายบายค่ะ อิงมามื้อนี้อย่าตกเด้ออุ๋งอิงมามื้อนี้ ให้น้องผู้ขาได้เล่นเด้อ อุ๋งอิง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 เพียง อย่าตกอย่าตกอย่าตก ลงมาอย่างเงี้ยพี่น้องค่ะ บ่าย 3กว่าค่ะพี่น้องค่ะสิ4 โมงแลงตอนนี้